สวัสดีค่ะนักเรียนป .หก วันนี้เรายังอยู่ในเรื่องโจทย์ปัญหาร้อยละและเปอร์เซ็นต์นะคะอ่ะดูกันเลยเนาะ พ่อปล่อยปลาในบ่อ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ตัว เป็นปลานิล หนึ่งพันสองร้อย ตัวที่เหลือเป็นปลาทับทิมจำนวนปลาทับทิมคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของปลานิลอ่ะโจทย์ถามจำนวนปลาทับทิมคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของปลานิลคราวนี้เราต้องหาจำนวนปลาทับทิมก่อนทำไมต้องหาจำนวนปลาทับทิมก่อน เพราะว่าการที่เราจะนำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาหาเป็นเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละเนี่ย เราจะต้องรู้จำนวนจริงๆของเขาก่อนแล้วค่อยเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์กับร้อยละนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราต้องหาจำนวนปลาทับทิมก่อน แต่โจทย์เขาให้จำนวนปลาทับทิมมาไหมคะ ไม่ได้ให้ เขาบอกพ่อมีปลาปล่อยปลาในบ่อ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ตัว เป็นปลานิล หนึ่งพันสองร้อย ตัว ที่เหลือเป็นปลาทับทิม เพราะฉะนั้นครูจะหาปลาทับทิมได้ไหม หาได้นะคะ ก็คือต้องเอาจำนวนปลาทั้งหมดในบ่อมาลบกับปลานิลออก เราจะได้ปลาทับทิมถูกไหมคะหนูเขียนเลย ปลาทับทิม เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก ลบ หนึ่งพันสองร้อย ก็คือปลานิลเนาะ เอาจำนวนทั้งหมดในบ่อลบจำนวนปลานิลจะเหลือปลาทับทิม เก้าสิบหก ตัวนะคะ เหลือนิดหนึ่งเนาะ คราวนี้ต่อมาแบ่งฝั่งสมุดเป็นสองฝั่งนะคะ เหมือนเดิม เขาถามจำนวนปลาทับทิมคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของปลานิล แสดงว่าฝั่งขวาคือสิ่งที่โจทย์ถามต้องเป็นจำนวนปลาทับทิมถูกไหม แล้วฝั่งซ้ายสิ่งที่โจทย์ให้จะเป็นอะไรดีล่ะ จะเป็นจำนวนปลาในบ่อหรือจะเป็นจำนวนปลานิล หนูว่าเป็นจำนวนปลาอะไรเอ่ย มันต้องเป็นจำนวนปลานิลนะคะ เพราะเขาถามหาว่าจำนวนปลาทับทิมคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของปลานิล เพราะฉะนั้นเราต้องเอาปลานิลกับปลาทับทิมมาคิดด้วยกันเนาะ เนี่ยเขาถามหาว่าจำนวนปลาทับทิมคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของปลานิล เราก็เลยจะเอาจำนวนปลานิลไว้ทางซ้ายเนาะ แล้วก็เอาจำนวนปลาทับทิมไว้ทางขวาก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ เราเขียนเลยมีปลานิล มีปลานิล หนึ่งพันสองร้อย ตัว ถูกไหม จากตรงนี้มีปลานิล เดี๋ยวจะเขียนเป็นปลานิลก็ได้แล้วแต่หนู แต่ถ้าใช้คำว่ามีเนี่ยมันจะเข้าใจง่ายกว่าถูกไหมคะ มีปลานิล หนึ่งพันสองร้อย ตัว อ่า แล้วเราก็เขียนอะไร มีปลาทับทิมถูกไหม มีปลาทับทิม เราลบมาแล้วได้เก้าสิบหกตัว แล้วเราก็เติมคำว่าถ้า ถูกไหมคะ ถ้า แล้วก็ตรงนี้มาเติม มีปลานิล หนึ่งร้อยตัว หนึ่งร้อยมาจากไหน หาเปอร์เซ็นต์ร้อยละเทียบกับหนึ่งร้อยเสมอนะคะ วิธีนี้ครูลืมบอก เราเรียกว่าวิธีการเทียบบัญญัติไตรยางศ์นะคะ ต่อมา เขียนอันนี้เหมือนเดิม มีปลาทับทิม แล้วคิดอะไรเอ่ย เอาหนึ่งร้อยมาคูณกับเก้าสิบหกแล้วหารด้วยหนึ่งพันสองร้อยอ่า คราวนี้หนึ่งร้อยของเราเนี่ย จริงๆแล้วเขามีส่วนหนึ่งซ่อนอยู่นะคะ โอเค คราวนี้ทำการตัดทอนหนึ่งกับเก้าสิบหกคู่ตรงข้ามตัดไม่ได้อยู่แล้ว ต่อมาหนึ่งร้อยกับ หนึ่งพันสองร้อย ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์นะคะหนึ่งกับสิบสองตัดกันต่อไม่ได้ อ่าดูฝั่งเดียวกันหนึ่งกับหนึ่งตัดไม่ได้สิบสองกับเก้าสิบหกตัดได้ไหมเอ่ยสิบสอง หนึ่งได้สิบสอง สิบสอง แปดได้เก้าสิบหกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นด้านบนจะเหลือหนึ่งคูณกับแปดได้แปด ด้านล่างเหลือหนึ่งคูณกับหนึ่งได้ส่วนหนึ่งนะคะ เศษแปดส่วนหนึ่งมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เท่ากับแปดนั่นเอง ใครอยากตอบเศษแปดส่วนหนึ่งมาให้ครูนะคะ คราวนี้ไม่ให้แล้วนะ เศษแปดส่วนหนึ่งไม่ว่าเลขอะไรก็ตามมีส่วนเป็นหนึ่งจะมีค่าเท่ากับตัวนั้นนะคะแปดส่วนหนึ่งก็มีค่าเท่ากับแปดเนาะ ถ้าเป็นห้าส่วนหนึ่งเขาจะมีค่าเท่ากับห้านะคะ อ่ะ ตอบแปดหน่วยเป็นตัว ใส่ตัวเข้าไปในทุกบรรทัดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบตอบถามอะไรนะ เขียนทวนจำนวนปลานิลคิด อ๋อ ไม่ใช่ปลานิลค่ะ จำนวนปลาทับทิม จำนวนปลาทับทิม คิดเป็น เท่าไหร่เอ่ย ใส่ไปแปดเขาถามหาเปอร์เซ็นต์หรือร้อยละ ถามหาเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นแปดเปอร์เซ็นต์ของปลานิล เอามาให้ครบนะคะ คิดเป็นแปดเปอร์เซ็นต์ของปลานิลเสร็จแล้วจบนะคะ ก็คือข้อนี้เนี่ยของวันนี้นะคะ จะคล้ายๆกับของเมื่อวานเลย แต่มันจะยากตรงที่นักเรียนต้องหาสิ่งที่โจทย์เขาต้องการถามหรือต้องการรู้ก่อนนะคะ แบบเป็นจำนวนจริงๆ แล้วค่อยเอามาคิดเป็นเปอร์เซ็นต์กับร้อยละนะคะ โอเคนะ อ่ะสำหรับวันนี้แค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ